สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ simjung channel นะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งโพสต์ที่ทำเอาคอหวย และนักเสี่ยงโชคให้ ความสนใจกันอย่างมากมาย ภายหลังพระเอก และนักร้องรุ่นใหญ่เต๋าสมชายเข็มกลัด ได้โพสต์ภาพ ที่ตั้งใจไปสักการะพระธาตุดอยสุเทพ และกราบไหว้หลวงพ่อทันใจเพื่อสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต โดยงานนี้เต๋าสมชายก็ได้เผยให้เห็นเลขเซียมซีที่เสี่ยงออกมาได้พร้อมแคปชั่นว่าขอพรพระธาตุดอยสุเทพแล้ว ต้องขอเซียมซีหลวงพ่อทันใจ เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิต เลขที่ออกหมายเลขสองแปดแต่หมด ไม่เหลือเลยสักใบ รู้ใช่ไหมว่าคืออะไร เฮงเฮงรวยรวย สุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงไปด้วยกัน นะครับพี่น้องสาธุสาธุ อนุโมทามิเซียมซีวัดพระธาตุดอยสุเทพคำทำนายเซียมซีที่ ยี่สิบแปด วัดพระธาตุดอยสุเทพ ราชวราชวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่ ในที่ใบที่ ยี่สิบแปด ว่าเลิศประเสริฐแสนจะตกถิ่นฐานใดไม่ขาดแคลน ข้อที่แค้นเคืองขุ่นไม่วุ่นวาย มีผู้ใหญ่เป็นผู้ซุบอุปถัมภ์จะไม่แนะนำความสุขสมใจหมาย ลากจะมีเสมออยู่ไม่รู้วาย ล้วนสบายสวัสดีเป็นสีแก่ตัว ถามเรื่องนี้คู่จะสู่สม ดังคารมว่าดีไม่มีชั่ว ถามความนั้นหนาว่าอย่ากลัวที่หมองมัวจะสว่างกาละจางใจ ท่านเสี่ยงได้ใบนี้เป็นที่ชื่นทุกวันคืน จะปีเปรมเกษมโสถามเด็กอ่อนก่อนเปเขาแห่กวย พี่เลี้ยงได้คอยพิทักษ์รักษาเอ่ย อย่างไรก็ตามภายหลังเรื่องราวดังกล่าวถูกเปิดเผย ออกไป เป็นสาธารณะซึ่ง ต่างก็มีชาวเน็ตจำนวนมากต่างพากันเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่าง หลากหลายอาทิอนุโมทนาบุญด้วย ค่ะป๋ากดสองแปดแป๊บ สาธุค่ะงวดนี้สองแปดต้องมาละค่ะ จัดหมดหน้าตักสองแปด ต้องมาแล้วล่ะครับงวดนี้ต้องจัดแล้วเฮงเฮงครับ เฮีย ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ